สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ และตอนนี้แอนก็อยู่ที่ Restaurant Equipment ค่ะ เราจะมาซื้อที่เก็บความร้อนของอาหารค่ะ เนื่องจากว่าทางบริษัทติดต่อเราเข้ามานะคะ ให้เราทำกับข้าวให้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้กับพนักงานข้างในบริษัทของเขานะคะ เป็นบริษัทจากสามีแอนค่ะ ก็คือบริษัทที่สร้างโรงพยาบาลของมหาลัยโอไฮโอค่ะ โดยเราจะเปิดออเดอร์นะคะ ให้กับพนักงานสั่งอาหารค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 9 โมงครึ่งปิดรับออเดอร์ แล้วก็ทำอาหารไปส่งที่บริษัทค่ะ ซึ่งในบริษัทนี้ก็มีพนักงาน 500 กว่าคนนะคะ แต่ก็จะมีบางท่านที่นำกับข้าวมาทานเองที่บริษัท
มาซื้อที่เปิดใหม่เนี่ย
หรือบางคนเขาก็สั่ง Delivery จากที่อื่นมาค่ะ และอาหารไทยของเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้พนักงานเลือกอาหารที่เป็นประโยชน์และรวดเร็วสะดวกสบายในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงพักเที่ยงค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เลือกสรรนะคะ และวิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาอุปกรณ์ใช้ แต่ไม่อยากสั่งออนไลน์ก็มาที่นี่ได้ค่ะ Downtown Columbus ค่ะ พิมพ์คำว่า Restaurant Equipment นะคะ ก็จะขึ้นแล้วก็วิ่งตามถนนที่ใน Google บอกได้เลยค่ะ
เออ ป้าดเหมือนเครื่องอบ นี่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
That's not
เครื่องดูดฝุ่น นะ What's that? I have. What's that?
Not big enough.
What that mean, not big enough?
นี่คือเครื่องเก็บความร้อนของอาหารนะคะ แต่ว่ากล่องมันเล็กไปค่ะ แอนต้องการขนาดใหญ่กว่านี้ค่ะ ประมาณ 30-50 ออเดอร์ค่ะ
We buy on there about 200 เนาะ
พอดีแอนมองไปเห็นที่ใส่ชาค่ะ และแอนเคยซื้อออนไลน์อยู่ที่ 199 เหรียญหรือ 200 เหรียญนะคะ แต่ว่าในป้ายนี้ติดแค่ 99 เหรียญค่ะ ก็เลยถามสามีว่าทำไมมันแพงกว่ากันเยอะจังเลย นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ในบางครั้งที่เราจะซื้อของนะคะ เราก็เช็คทั้งออนไลน์ แล้วก็ร้านที่ออฟไลน์ด้วยนะคะ เพราะบางอย่างราคามันก็ต่างกันเหลือเกินค่ะ
So you have to think how many boxes can fit here.
และวันนี้แอนก็
ลิง we buy this new ไหม
เห็นหม้อหุงข้าวนะคะ แอนก็อยากได้เพิ่มค่ะ เพราะในตอนนี้แอนมีหม้อหุงข้าว2ใบนะคะ แล้วก็สลับกันหุงค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ พอที่จะหุงให้ลูกค้าอยู่ดีค่ะ
Why you think บอกเหรอ for
และต้องการเพิ่มนะคะ
One, 2, 3, 4, 5, maybe 10.
อืม
That's not good.
นี่ What is one?
Maybe this only can fit 3 or 4 in there.
What is one? Oh, foam, but black color.
Small. Too small. We need big.
You can buy five box. Five. You say small.
Yeah, or you could buy 2 of those.
Okay. Oh my God.
Yeah.
179.
Mm-hmm.
They the same, right? And that one
This one they don't have.
the same.
I think so. What happened to my stomach? I feel like I poop again. I pooped morning already.
Go poop. They have restroom here.
เลือกไปเลือกมาสามีก็ปวดอึจะเข้าห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่สะดวกเข้าที่เป็นสาธารณะนะคะ เขาชอบเข้าที่บ้านค่ะ
This for oven.
That's for hot, yeah.
Oh, why not get?
We're going to ask what they have.
Okay.
If they have a bigger one, they can order. You want to order it?
I have to go Monday, right?
We not ready for Monday.
Oh, what day?
Well, maybe Wednesday.
It holds six.
Yeah.
That's one bigger, but for the most part,
และแล้วเราก็หาไซส์ที่ เราต้องการไม่ได้ค่ะ
it holds one.
Oh,
เราก็เลยให้พี่แคชเชียร์คนนี้เขาช่วยหาค่ะ
One pan, yeah. These are great, but you could only probably get a couple pans in there too, only because it's a top loader where you stack them.
Yeah, we don't need pans. We're not going to use the big pans. We're just going to prepare the food,
Okay.
in this probably the 6 by 9 inch foam containers. They're about that deep.
Okay.
และแอนก็เลือกไซส์ใหญ่ค่ะ 1 รังใส่กล่องข้าวได้ 40 กล่องค่ะ แอนก็เอามา 2 รังนะคะ จะได้ใส่กล่องข้าวได้ 80 กล่องค่ะ นี่ก็คือผลงานของวันจันทร์นะคะ ผัดไทย 50 กล่องค่ะ